บทที่หก ธัมมจักกัมปวัตตนสูตร เอวังเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตันตระโข ภควา ปัญจวิคคิเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพสิเนนะ นะเสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุสสนิโก อัทธริโย อนันถสันติหิโต โย จายัง อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อนาริโย อนัตถสันหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมา ปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุ กรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมะ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกโข อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามะนะยัมปิทุกขัง โสกปะ ริเทวะทุกขโทมนัสสู ปายาสปิทุกขา อัมปิอัมปิเยหิสัพพโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปัญชังนะละภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะ สหคตาตันตระตันตราภินันทินี เสยยะทีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิวะ วิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจังโย ตัส สายะเยวะ ตัณหายะ อเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะฏิสังโค มุตติ อนาลโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเญยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโข ปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริญญายตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิอิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหาตัมปันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปาหิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิอิทังทุกขะอนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโข ปนิทังทุกขะนิโรโธ อริยสัจจันติสัจจิกาตัมพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโข ปนิทังทุกขะนิโรโธ อริยสัจจันจันจิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิอิทังทุกขะนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโข ปนิทังทุกขะนิโรคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัน ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ ตังโข ปะนิทังทุกขานิโรคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จเตสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทวาทสสาการัง ยถาภูตัง ญายทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวหัง ภิกขเว สเทวเกโลเก สมาระเก สพมะเก สัสสะมณพรหมนิยาปชายะสเทวานุสยาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิงยโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุ เอวัมติปฏิวัฏฐังทวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อทาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพมะเกสัสสมณพรหม นิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยายัญจะปนะเมสัทธนังอุทปทิอกุมปา เมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพะ โวติอิทัมโวจะภควา อันตมมนาปัจจวิขิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมังสมิจจะปนะเวยะกระนัสมิงพัญญมาเต อายสมโตโกนทัญญสะวิชวิรชังวีตมลังธัมมจักขุงอุทปทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตถิเตจะภควตาธัมเมจะเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิป ตะเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวันติตัง อัมป วิวัตติยังสมเนนะวาพรหมเนนะวา เทเวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา เตวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวะสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานราติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานราตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปนนิมมิติวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปนนิมมิตวาสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวะสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเน มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวันติตัง อัปปติวัตติยัง สมะเนนะวาพรหมเนนะวาเทวนวามะเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัมมิติ อิติหะเตนะ คะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธอัมพุงกันจิอายัญจะ ทัสสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมกัมปัน กัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปนุระหิโส อติกัมเมวะเทวตัง เทวานุภาวังอัตถโขภควาอุทานังอุเนสิอัญญาสิวัตโกโกนทัญโย อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติหิทังอายัสมโต โกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะ นามังอโหสีติ บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด สวดสามรอบ รอบที่หนึ่ง อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทางจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสาบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติเสเนหัง มาตาปิตวาโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสัทธุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทันตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานยานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปตเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนนังโอสถังอุตมังวรัง พาลีลาหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต บทที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด รอบที่สอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตทังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทางจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตวาโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสันทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทันตาปิยัง กันตังสริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังช นา นเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาเววูปตเมนตุเต สกัตตวาธรรมรัตนนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหุอุปสมนัง ธัมมเนเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สกัตตวาสังฆรัตนนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาปูปสเมนตุเต บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดรอบที่สาม อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา อระ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธา เทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูเหติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทางจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสาบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตวาโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสันทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตัง สริปุนโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนา พหุชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนนังโอสถัง อุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเต สกัตตวาธรรมรัตนนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสมะ นังธัมม เตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพ ยาวูปัสเมนตุเต สกัตตวาสังฆรัตนนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต